สวัสดีครับ วันนี้เอารถมารีวิวนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max 2.5 VGS Turbo นะครับ Double Cab ปี 2014 นะครับ รถสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานครับ ภาษีต่อแล้วนะครับ ปี 69 นะฮะ มาชมรอบๆรถก่อนละกันนะฮะ ช่วงล่างเดิมหมดนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กเป็น TE37 Off 0 นะครับ ตัว SUV สวยเลยครับ ไฟเป็น LED นะครับ ตัวท็อปเป็น LED ZVGS Isuzu โอเคอยู่ครบ แม็กสวยเลยครับ กิบกริบเลย ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็นไฟขาวนะ fog lamp ครบหมด ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะฮะ ครับสัญลักษณ์ Highlander กุญแจรีโมทนะครับ จากโรงงานนะ เชสซีสวยกิฟครับ ยังอะไรครบหมดนะฮะ ตะเข็บเดิม ลอนกระบะสวยครับ แม็กไลเนอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงฮะ ภายในคันนี้ได้เป็น เบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังที่ทำมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ก็ยังสภาพสวยนะครับ ยังไม่ได้มีความยับใดๆ มีจอ Android นะครับ 5 เกียร์เดินหน้า ภายในสวยเลยครับ รุ่นนี้เบรก ABS นะครับ กระจกไฟฟ้าครบหมดทั้ง 4 บาน รถค่อนข้างจะสวยเดิมครับ ภายในก็ ดูสวยเดิมเลยนะครับ ด้านหลังเบาะสามารถพับเบาะนะครับ เพื่อความอเนกประสงค์เก็บของเพิ่มเติมได้นะฮะ เครื่องมือแม่แรงอะไรครบหมดนะครับ ที่พักแขนครบนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ครบหมดเลยนะ น็อตประตูเดิมนะครับ ผมพาไปชมฝั่งซ้ายกัน สวยเดิมครับ ภายในสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ยังเป็น 5 เกียร์นะครับ 2.5 VGS ตัวนี้เป็น 5 เกียร์ ของเหลวถ่ายเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เบาะไม่ขาด สภาพโดยรวมสวยมาก ภายในสวยพร้อมใช้งานเลยครับ มาเดี๋ยวผมพา ฟังเสียงเครื่องกันนะฮะ เครื่องตัวนี้เป็น 2.5 VGS Turbo นะครับ CJK1 TCX นะฮะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มาอยู่ที่ 142,909 กิโลนะครับ เป็นจอ Android แบบนี้นะฮะ มา แม็กใหม่ๆเลยครับ เสียงเครื่องเงียบเดินเรียบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่ร้านประมวลออโต้ทับสแกนะครับ ค้นหาพิมพ์ Google ประมวลออโต้ทับสแกนะครับ หรือ สนใจติดต่อเบอร์ 0656974478 นะครับ และพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ